ก็ทีเนี้ยเรียนของวิชา
สาขา
สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
อ๋อรัฐศาสนา
ภิบาลนะคะ6ประการอาจารย์ก็ให้ลงมาให้ลงพื้นที่มา ถามเกี่ยวกับหลักธรรมาภิบาลของเทศบาลนี้ค่ะ
เทศบาล
เทศบาล
ค่ะ อาจารย์ให้ลงมาถามว่า เทศบาลนี้ใช้ หลักธรรมาภิบาล6ประการนี้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ ละ5คนค่ะ
5 คนแล้วก็แบ่งไปหมดเลย
ค่ะ
อ๋อชัดเจนว่าเป้าหมายที่ไหนมีที่ไหนบ้างปฏิเสธ อบตหรือเทศบาล
ก็ยังไม่มี
ไหน
หนูอยู่อำเภอบาเจาะค่ะ
บาเจาะ
ส่วนอยู่ยี่งอค่ะ
ไม่ไปเอาที่บ้าน จะได้รู้จักก็มีแนวความคิดหลากหลายนะอยู่ที่สภาพพื้นที่เพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันสภาพความต้องการและก็ปัญหาจะไม่เหมือนกัน ในโซนของเทศบาลเนี่ยจะมีสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยประกอบอาชีพด้านการประมง อีกส่วนหนึ่งก็คือจะประกอบอาชีพด้านชาวสวนชาวไร่นะด้านเกษตรปลูกผักปลูกอะไรปลูกแตงปลูกหลากหลายนะครับในการบริหารจัดการงบประมาณ นะครับในหลักความถูกต้องในการบริหารงบต้องลงทุกพื้นที่ ทุกหมู่บ้าน ในเขตพื้นที่กะลุวอเหนือมีทั้งหมด13หมู่บ้าน13หมู่บ้านในที่นี้ก็คือเราต้องทำทุกหมู่บ้านแล้วก็เราตั้งเป็นรูปคณะกรรมการหมู่บ้าน ลงพื้นที่เพื่อทำประชาคมก็คือพบปะ ใครมากก็คือมีผู้นำหมู่บ้านผู้นำครับไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่เทศบาลมี คนนอก นะ ในพื้นที่เราเนี่ยหลากหลายหลายอาชีพ เข้ามา ประชุมคัดกรอง นะครับว่าหมู่บ้านไหนที่เดือดร้อนก่อน ชุมชนไหนที่เดือดร้อนก่อนเราก็ต้องตั้งอันดับ
แบบแรกค่ะ
แรกถูกต้องอันดับแรกตามลำดับสภาพปัญหาและความต้องการ ที่ต้องพัฒนาต้องแก้ไข นะครับตามที่งบประมาณมีอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้น พอคัดกรองตรงนั้นเสร็จแล้วก็บรรจุในแผน
เหนือนี่ ได้สร้างมาขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่ 2540 เป็นอบตเล็กๆอยู่ในรั้วมัสยิด ดัวรานีบ้านค่ายทางเข้าอ่าวมะนาว เป็นอาคารของสภา เก่าๆอดีตนะครับ ก็อยู่ตรงนั้นนะครับเริ่มแรกนี่มีงบประมาณแค่ 4-5 ล้านในการบริหารจัดการนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มีงบมีทุนอะไรต่างๆเก็บรวบรวม ก็สามารถที่จะมาสร้าง อาคารแห่งนี้ เป็นที่ น่าภาคภูมิใจ เป็นอบตแห่งแรกและก็แห่งเดียวในประเทศไทยที่พระองค์มาเป็นประธาน เปิดครับตรงนี้เป็นความภาคภูมิใจนะของชาวกะลุวอเหนือ เพราะว่าก่อนที่พระองค์จะตอบรับเนี่ย ผมเองได้ช่วยเหลือโครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของพระองค์เนี่ยพระองค์ นะครับเป็นห่วงเด็กนะเด็กเล็กๆในหมู่บ้านเนี่ยที่ขาดสารอาหารที่ฟันผุที่ร่างกายไม่สมบูรณ์พระองค์เป็นห่วงมาก ก็เลย